เอาละค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิลิตนะคะ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Infinity Nikki เหมือนเดิม วันนี้ลิลิตก็จะมาบอกทุกคนกับกิจกรรมที่ง่ายแสนง่ายเพียงแค่มีไอเทมก็แลกของได้ฟรีๆเลย กับลานท่องเที่ยวของเอลิสันซึ่งน้องนะคะก็จะ spawn อยู่ตามที่นี้เลย ก็คือค่ายสังเกตการวัวงานเลี้ยงชั่วคราวนะคะ แล้วก็วาร์ปไปได้เลยค่ะ นี่นะคะน้องก็จะอยู่ในค่ายนะคะของอดิสันของเราก็สามารถกดเข้าพูดคุยได้เลยนะคะ หลังจากพูดคุยแล้วเนี่ยเราก็จะมีเนี่ยค่ะนี่ฉันอยากแลก นี่นะคะก็จริงๆเนี่ยจะเปิดเป็นทั้งหมด 7 วันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอามาแลกได้เลยแต่ลิลิตเนี่ยรอแบบแลกทีเดียวนะคะใน 7 วันนี้เลยค่ะในวันที่ 1เนี่ยเราก็จะได้ roll limited 1 roll แลกไปเลย ส่วนวันที่ 2เราก็จะได้ตัวของฟองนะคะ เอามาอัพชุดของล่าเริงค่ะแลกเลย วันที่ 3 ก็ยังเป็นโอ้แต่3 roll แล้วนะ โอ้ แล้วก็เอาวันที่ 4 เป็นฟอง วันที่ 5 ก็เป็นฟองเหมือนกัน <laughs> วันที่ 6 ก็เป็นฟองเหมือนกัน แต่วันที่ 7 ล่ะ อาจจะเป็นโลหรือเปล่า ปึ๊บ อุ๊ย แจกอีก2 โล ก็คือ เราจะได้กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือ 5 โลฟรีๆ จากน้องเอดิสัน แล้วก็ได้ทั้งฟองระยิบระยับนะคะสำหรับการอัปเกรดชุด เราจะเป็นชุดล่าเริง ชุดความเท่ มีแค่2อย่างนะคะคือความร่าเริงกับความเท่นี่ก็คือง่ายๆเลย วัตถุดิบก็ใช้ไม่ยากทุกคน เหมือนวัตถุดิบเนี่ยที่แรกคือมีแต่วัตถุดิบที่แบบ ที่ไม่ได้หายากเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่า สบายที่สุดแล้วอะได้ตั้ง5โลแบบฟรีๆอะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะหมดในกิจกรรม 1.3 นี้นะคะ อย่าลืมมาแลกกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าของเกม Infinity Nikki นะคะ